กราบสวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง premier Sport นะครับผม วันนี้เราจะมาอัปเดต top 5 ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหลังจากลงเล่นไป 3 นัดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำจ่าฝูง ชนะ 3 นัดรวดมี 9 คะแนนเต็ม ขณะที่เวสต์แฮมขึ้นรองจ่าฝูง แข่ง 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 มี 7 คะแนน เท่ากับอันดับ 3 4 5 แต่มีลูกได้เสียดีกว่า ยิงไป 7 ประตูเสีย 3 ประตู ส่วนอันดับ 3 ได้แก่สเปอร์ แข่ง 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 มี 7 คะแนนเท่ากัน ยิง 6 ประตู เสียไป 2 ประตู อันดับที่ 4 ได้แก่ลิเวอร์พูลแข่ง 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 มี 7 คะแนนเท่ากัน แต่ยิงไป 6 ประตู เสีย 3 ประตู และอันดับ 5 ได้แก่อาร์เซนอลแข่ง 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 มี 7 คะแนน ยิงไป 5 เสียประตู 3 ในส่วนของลาลิกาสเปน อันดับ 1 ก็จะเป็นเรอัลมาดริดส่วนอันดับที่ 2 ได้แก่แอตเลติโกมาดริดมี 7 คะแนน อันดับที่ 3 ได้แก่กิโรนามี 7 คะแนน อันดับที่ 4 ได้แก่บาร์เซโลนามี 7 คะแนน อันดับที่ 5 ได้แก่แอตเลติกบิลเบามี 6 คะแนน ในฝั่งของลีกเอิงฝรั่งเศส อันดับ 1 ได้แก่โมนาโกมี 7 คะแนน อันดับที่ 2 ได้แก่มาร์เซยมี 7 คะแนน อันดับที่ 3 ได้แก่แลงมี 6 คะแนน อันดับที่ 4 ได้แก่แบรนด์มี 6 คะแนน อันดับที่ 5 ได้แก่สตาร์บูมี 6 คะแนน ทางด้านของซีเรียอาอิตาลี อันดับ 1 ได้แก่เอซีมิลานมี 6 คะแนน อันดับที่ 2 ได้แก่นาโปลีมี 6 คะแนน อันดับที่ 3 ได้แก่อินเตอร์มิลานมี 6 คะแนน อันดับที่ 4 ได้แก่เวโรนามี 6 คะแนน อันดับที่ 5 ได้แก่ฟิออเรนติน่ามี 4 คะแนน ส่วนทางด้านบุนเดสลีกาเยอรมัน อันดับที่ 1 ได้แก่ยูเนียนเบอร์ลินมี 6 คะแนน อันดับที่ 2 ได้แก่บาเยิร์นมิวนิกมี 6 คะแนน ในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมัน อันดับที่ 1 ได้แก่ยูเนียนเบอร์ลินมี 6 คะแนน อันดับที่ 2 ได้แก่บาเยิร์นมิวนิกมี 6